นี่เราเปิดนิตยสารมาเราเจอโรงแรมเราด้วยโรงแรม Outside Inn
โรงแรมนี้เก๋ๆไม่เหมือนโรงแรมทั่วไปแน่นอน เพราะคอนเซปต์คือการนอนข้างใน แต่ feel เหมือนอยู่ข้างนอก ห่างจาก
ถ้าขี่จักรยาน
Red Light District ประมาณ
อะนะ
สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเอง ที่ว่าคอนเซปต์มันเก๋อะคือพื้นที่ indoor แต่เขาตกแต่งเป็นเหมือนแคมป์ที่อยู่ภายนอก มีทั้งคาราวานเต็นท์รถบ้านสีสันสดใส เหมือนเรามาพักผ่อนกลางแจ้ง
มันเป็นบ้านๆเป็นล็อกๆ
แต่จริงๆแล้วคืออยู่ในอาคาร
อันนี้นะเป็นธีมแคมปิ้งแบบ มันเป็นรถบ้านมาเลยอ่ะ มีหลายสีมาก
ที่พักแต่ละห้องก็คือเป็นรถคนละคัน หรือบางหลังก็เป็นบ้านแบบแคปซูล ออกมาหน้าห้องก็เป็นโซนส่วนกลางให้นั่งเล่นหรือเมาท์มอยกับเพื่อน บรรยากาศเป็นเหมือน community เล็กๆของนักเดินทาง ตามมาดูกันชั้นสอง ชั้นสองเป็นธีมชายหาดธีม beach house
นี่นะคะเราถึงที่พักเราแล้วเลยจะมารีวิวที่พักเราหน่อย ห้องเป็นห้องแบบนี้ ที่พักชื่อ OutsideInn นะคะ เป็นเอ่อชั้นนี้เป็นชั้นที่ธีมมันเป็นทะเล คือ บ้านก็เป็นทะเลบ้านเป็นสีสีเขียวดิแล้วดูพื้น พื้นมันทำเป็นแบบเหมือนพื้นทราย ดูตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ทำเป็นแบบเรือ
มีทั้งเตียงเดี่ยวเตียงคู่ แต่ที่ดีคือมันเป็นพื้นที่ของตัวเอง มันไม่เหมือนกับโฮสเทลที่เราต้องแชร์ห้องนอนกับคนอื่น และราคาก็เอื้อมถึงด้วย นี่เข้ามาดูบ้านเรา บ้านเราเป็นบ้านหลังแรก พื้นที่ก็พอเพียงนะ ก็คือสมราคาแหละ สะอาดด้วย
ด้านล่างมีห้อง game room นะ มีเกมฟุตบอลให้เตะ แล้วก็อยู่ข้างๆห้องน้ำเลย
ห้องน้ำเป็นห้องน้ำแบบ no gender คือแบ่งเป็นห้องเล็กๆสำหรับห้องน้ำห้องอาบน้ำ
หิวแล้วนะ ถึงเวลาอาหารเย็น นี่ค่ะกับข้าวที่เราซื้อมาจาก grocery ไปแล้ว หิว บ๊ายบาย